มาหวัดดีพี่น้องหวัดดีพี่น้องป้องปายทุกสุขคนทักทายทักทายมากินข้าวกับ ป่นปลากับยายบนบาทพี่น้อง ป้าจูนจะไปตลาดด้วยไหมอ่ะ ป้าจูน ไปตลาดกับป้าบนเปล่า ไปโลตัสไหม โอ้โหแดดส่องพี่น้องแสงเข้าแดดส่อง หน้าดำปื้อๆเลยโอ้ย หน้าขาวจอกวอกเลย ก็ป่นปลาพี่น้องป่นพริกดิบ ผักลวกผักต้มผักสด ผักลิ้นฟ้าเผา ขนมเส้นก็ยังเต็มตู้อยู่เต็ม หม้อคือเก่าอยู่พี่น้อง กินแล้วสิพา กันไปช้อปปิ้งห้าง โลตัสท้ายกัน มากินข้าวมุมข้างบ้าน เขาญาติโตมาเห็นดอนมา ปืดบนยังกินข้าวปืดบนอยู่บนเศร้าพี่น้องกว้าง หางหก <laughs> กว้างหางหกหลายบนอยู่ขวด เดี๋ยวกินน้ำผุนยกมากินนี่ อยากกันยกไปกินหน้าบ้าน มาเห็นดอนสีแดงตรงนั้น แล้วก็โดน บักลิ้นฟ้าเผาขมป่ะ ขมแต่ว่ามันหอม แต่ว่าคันมาเผาเนี่ยบ่ขมกรอบแต่ว่า มันจะออกแบบเฟื่อนๆหน่อยนึง มันก็หลายเว้ย ตัวเปาหนองฟาง แล้วก็ไป นอนบ้านยาเมืองยาง สองคืนดอก เที่ยวมาแลนมาเอาป่าเที่ยวแลนมาแล้วก็แลนไป เขามีบุญ แต่งานเขาไม่ป่ามันเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวบอกพี่น้องเมื่อวานนี่บ่ไปกินข้าวจากค่ำเลย ขนมเส้นแล้วก็ตำ กุ้ง กินขนมเส้นแล้วกินส้มตำกุ้งสด ไปหยังมาตีช้อปปิ้งหยังมาตีมาหาซื้อแนวไว้ค่ะ ดูแล้วกินช่วงปีใหม่ล่ะพี่น้อง ปีนี้พี่สาวใหญ่ก็บ่ได้มา มาน้องสาวลากับ น้องผู้ติดได้บุญนี่ ลูกหลาน วันนี้ตอนบ่ายกลับมาจาก ตลาดแล้วยายบลจะเอาของไปส่งเด้อสำหรับ FC ผู้ใดสิสั่งของไว้ จะไปส่งตอนบ่ายๆเพราะว่า ช่วงแลง แพทเขาจะมาขนเอาของจากตรงที่ว่า บอนที่รับส่งอ่ะ เขาจะมาขนของออกไปช่วงแลง เดี๋ยวบกลับมาจากตลาดจังจะไปส่งให้ ข้าวก็เหนียวแล้วเหนียวอีกพี่น้องเอ้ย เขาไว้ก็ไม่พูดจะกิน เขาเน้นกินอาหารอย่างอื่น เนาะตำบักหุ่งแน่ ขนมเส้นแน่เขาอยู่กว้างเขาก็พากันกิน เอาละเดี๋ยวบุ้งไปหา เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรกันพี่น้องมัน ต้ม ต้มงัว ข้างในไก่ นี่ล่ะแนวกินอีสานบ้านเฮา เบิ่งผัก บักแตงบัก เอาส่ำนั้นพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ